ข้อ 18 นะคะ จงแปลงเลขฐาน 16 เป็นเลขฐาน 8 นะคะ ข้อนี้เราก็จะทำเหมือนข้อที่ 17 เลยนะคะ เราจะแปลงจากฐาน 16 เป็นฐาน 2 ก่อน ก็คือเราจะนำตัวเลขนะคะ มาเรียงกันเลย ตัวแรกนะคะจะได้ 1 1 0 0 ตัวที่ 2 1 1 0 0 ที่ 3 0 0 1 0 0 1 0 1 1 1 0 นะคะ เราจะนำตัวเลขทั้งหมดนี้มาเรียงกัน เพื่อที่จะหาเป็นฐาน 8 นะคะ ก็จะได้ 1 1 0 0 1 1 0 0 0 0 1 0 0 0 1 0 ขอลบตัวนี้ออกก่อน 1 1 1 0 นะคะ และเราก็จะมาแบ่งเป็นบล็อกละ 3 ตามสูตรนะคะ ตัวแรกก็จะเป็น 6 เป็น 5 0 1 4 1 3 เราจะนำตัวเลขที่เราหามาได้นะคะ มาเรียงกัน เราก็จะได้คำตอบของข้อ 18 นะคะ เท่ากับ 3 1 4 1 0 5 6 ฐาน 8 ค่ะ